องค์ประกอบที่ 1 ด้านกายภาพ Organization Environment สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก เป็นสิ่งสำคัญต่อการให้บริการแก่บุคลากรในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 โดยอาคารสำนักงานสะอาด ถูกสุขลักษณะ เป็นระเบียบเรียบร้อย มีความปลอดภัย มีวัสดุครุภัณฑ์เพียงพอต่อการใช้งาน และที่สำคัญ บุคลากรมีจิตบริการ ยิ้มแย้ม แจ่มใส ทักทายต้อนรับผู้มารับบริการ มีการจัดภูมิทัศน์และบริเวณภายนอกที่สะอาดร่มรื่น มีการจัดสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกให้ผู้มารับบริการ เช่น มุมอ่านหนังสือ ที่นั่งพักผ่อน มุมกาแฟ มีข้อกำหนดมาตรการและผลที่เกิดจากการปฏิบัติตามมาตรการในการประหยัดพลังงาน มีป้ายประชาสัมพันธ์บอกสถานที่ชัดเจน องค์ประกอบที่ 2 ด้านวัฒนธรรมองค์กร Organization Climate วัฒนธรรมองค์กรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทุกคน จนเกิดเป็นสพท.แห่งความสุขที่เราร่วมสร้าง การขับเคลื่อนองค์กรด้วยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยการกำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษา วิสัยทัศน์ เป้าหมายความสำเร็จ และวิธีการไปสู่เป้าหมายด้วยกัน เพื่อให้มีความสอดคล้องกับภารกิจ บริบทของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามอำนาจหน้าที่กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง และมีความสอดคล้องเชื่อมโยงกับนโยบายทุกระดับ ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ บริหารงานโดยใช้หลักธรรมาภิบาล พร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้มีการดำเนินการแบบมีส่วนร่วม บุคลากรทุกคนอุทิศตนเพื่อประโยชน์ขององค์กร ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพ จนเกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กรในการเรียนรู้ และสร้างความสำเร็จร่วมกัน มีการบริหารงานที่โปร่งใสตรวจสอบได้ โดยยึดความถูกต้อง มีเหตุผล เป็นไปตามหลักวิชา จนกลายเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เป็นศูนย์กลางในการส่งเสริม และบริการโรงเรียนได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่ 3 การดำเนินงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 เป็นองค์กรที่นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้บริหารจัดการ เป็น Smart Area ที่เกี่ยวข้องโดยมีการพัฒนาระบบเครือข่ายเซิร์ฟเวอร์และคลาวด์เซิร์ฟเวอร์ พัฒนาเว็บไซต์ และงานสื่อดิจิทัลเพื่อการศึกษา ซึ่งรวมไปถึงการให้บริการ การใช้ และการดูแลข้อมูล ซึ่งเป็น Big Data ของเขตพื้นที่การศึกษา ในการดำเนินงานซึ่งครอบคลุมงานทุกฝ่าย ส่งผลให้การดำเนินงานสะดวก รวดเร็ว ประหยัด เป็นประโยชน์ต่อผู้ปฏิบัติงาน ความโดดเด่นในด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการบริหารงานทั้ง 4 ด้านคือ ระบบ ANSS++ และ SMSS ที่มีความครบถ้วนสมบูรณ์ เพื่อใช้ในการจัดการเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ ทั้งภายในและภายนอก เพื่อบริหารจัดการศึกษา มีการพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่องเพื่อรวบรวมข้อมูลสารสนเทศการจัดการศึกษา และง่ายต่อการนำไปใช้ ทั้งในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครู ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องอื่นๆ มีการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารอย่างรวดเร็วผ่านเว็บไซต์ของเขตพื้นที่การศึกษา บุคลากรมีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และนำมาใช้พัฒนาระบบบริหารงานวิชาการ รวมทั้งงานงบประมาณ งานบุคลากร และงานบริหารทั่วไป จนผู้รับบริการทุกคนมีความพึงพอใจ และได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง องค์ประกอบที่ 4 ประสิทธิภาพการบริหารจัดการในงาน 4 งาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ดำเนินการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพทั้ง 4 ด้าน ประกอบด้วย การบริหารจัดการด้านวิชาการ ด้านงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารงานทั่วไป โดยมีการบริหารจัดการทุกงานอย่างเป็นรูปธรรม มีการกำหนดกรอบการดำเนินงานไว้อย่างชัดเจน มีการวางแผนและดำเนินการตามแผนที่วางไว้ ส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพการบริหารจัดการในงานทั้ง 4 ด้านตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ อีกทั้งมีการพัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ โดยพัฒนาระบบเครือข่ายสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพ เพื่อใช้ในการจัดเก็บและติดตามข้อมูล ทำให้เกิดประสิทธิภาพการบริหารจัดการที่ดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ 5 ความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานอื่น จากการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพภายในองค์กรทำให้เกิดการขยายผลต่อยอดไปสู่ชุมชน องค์กร ทั้งในระดับจังหวัด ระดับชาติ มีการสานสัมพันธ์ร่วมมือกันระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากับหน่วยงานอื่น เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา และเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน เช่น ประสานงานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการติดตามการดำเนินงานพาน้องกลับมาเรียน ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เท่าทันสื่อในเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีกับภาคีเครือข่าย ดำเนินงานร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยขอนแก่น และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เพื่อการเตรียมความพร้อมในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน อูนิตในระดับชั้นป.6 และม.3 เป็นต้น ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษาในสังกัด และเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน องค์ประกอบที่ 6 ผลสำเร็จของการปฏิบัติตามนโยบาย การดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ทั้งในระดับกระทรวงศึกษาธิการ ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและระดับจังหวัด มีความสอดคล้องต่อเนื่องกันอย่างเป็นระบบ อีกทั้งมีผลการดำเนินงานโดยมีจำนวนโครงการตามนโยบายอย่างน้อย80%บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนด ตัวอย่างโครงการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการได้แก่ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับปฐมวัยปีงบประมาณ 2564 โครงการยกระดับคุณภาพผู้เรียนภาษาไทย โครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ตัวอย่างโครงการตามนโยบายของสพฐ.ได้แก่ โครงการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนปีงบประมาณ 2564 โครงการพัฒนางานแนะแนวและเตรียมความพร้อมสู่สายอาชีพเพื่อการมีงานทำ โครงการติดตามตรวจสอบและประเมินผลและนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา ปีงบประมาณ 2564 ตัวอย่างโครงการตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่และจังหวัด ได้แก่ โครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการบริหารงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้วยระบบบริหารงานอิเล็กทรอนิกส์ AMSS++ โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยนวัตกรรมการบริหารเขตก้าวหน้าสร้างคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืนแบบองค์รวม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 โครงการการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผลผลิตของนักเรียน ครู ผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรในสังกัดเป็นต้น องค์ประกอบที่ 7 ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา จากการขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ส่งผลให้สถานศึกษาในสังกัดจัดการศึกษาให้กับประชากรวัยเรียนในเขตพื้นที่บริการ ได้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย จากระบบดูแลนักเรียนที่มีคุณภาพ จากกิจกรรมปลูกฝังคุณธรรมสำนึกในความเป็นไทยและวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และผ่านการประเมินระบบการประกันคุณภาพภายใน100%และสถานศึกษาจำนวน 104 แห่ง ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 และได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษาทุกโรงเรียน สถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนในสังกัด มีผลสำเร็จที่ภาคภูมิใจ จนได้รับรางวัลระดับประเทศมากมาย เช่น โรงเรียนบ้านคำขวาง ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ประจำปี 2564 โรงเรียนบ้านแฮหนำแท่ง ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนประจำปีการศึกษา 2561 โรงเรียนบ้านโนนแดง ได้รับรางวัลต้นแบบไทยสุขภาพดีรุ่นที่ 6 นางอ่อนอนงดุมนิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำขา ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา รางวัลเสมาพิทักษ์ปี 2564 จากกระทรวงศึกษาธิการ นายวันชัยราชวงศ์ครูโรงเรียนบ้านแฮหนำแท่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทองรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กิจกรรมนักเรียนด้านบริหารจัดการ นางสาวชยาพัฒน์ประเสริฐวงศาครูโรงเรียนบ้านโนนบอนคำราประชานุเคราะห์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญเงินรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยมกลุ่มวิชาเทคโนโลยีด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนสำหรับนักเรียน ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย เช่น เนตรนารีโรงเรียนบ้านค้อน้อย ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ประจำปี 2564 ระดับจังหวัด ประเภทนารีสามัญรุ่นใหญ่ ลูกเสือโรงเรียนบ้านโคกก่องได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ประจำปี 2564 ระดับจังหวัดประเภทลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่
องค์ประกอบที่ 8 ผลงานด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน จากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ปีงบประมาณ 2564 ถึง 2565 ข้อ 2 การพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพครูในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีสมรรถนะทางภาษาและดิจิทัล และข้อ 3 การส่งเสริมการฝึกทักษะดิจิทัลในชีวิตประจำวัน รวมทั้งนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ.วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ใช้นวัตกรรมเป็นตัวขับเคลื่อน นโยบายด้านคุณภาพ ข้อ 3.2 พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและมีทักษะนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล รวมไปถึง ข้อ 3.4 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นครูยุคใหม่ให้มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรฐานสมรรถนะ มีทักษะในการปฏิบัติหน้าที่ได้ดี มีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการพัฒนาตนเองทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีจิตวิญญาณความเป็นครู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยกำหนดเป็นจุดเน้นที่ 5 ครูและบุคลากรทางการศึกษา ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร กลุ่มเป้าหมายในการดำเนินการครั้งนี้คือข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในสังกัดจำนวน 1,600 คน กระบวนการพัฒนานวัตกรรม ใช้หลักการวิจัยและพัฒนา Research and Development โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ระยะที่ 1 ศึกษาข้อมูลพื้นฐาน สภาพปัจจุบัน ความต้องการในการพัฒนาทักษะดิจิทัลของครู และบุคลากรทางการศึกษา ผ่านการสำรวจข้อมูลด้วยแพลตฟอร์มดิจิทัล ระยะที่ 2 พัฒนาแนวทางการพัฒนาทักษะดิจิทัล ด้วยการศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ยกร่างแนวทางและคู่มือการดำเนินงานตามแนวทางการพัฒนาทักษะดิจิทัลของครู และบุคลากรทางการศึกษา จากนั้นนำเสนอร่างแนวทางการพัฒนาทักษะดิจิทัลต่อผู้เชี่ยวชาญจำนวน 5 ท่าน ปรับปรุงร่างการพัฒนาทักษะดิจิทัลให้สมบูรณ์ตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ ระยะที่ 3 ทดลองใช้แนวทางการพัฒนาทักษะดิจิทัล ขั้นตอนการดำเนินงาน 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 จัดตั้งศูนย์พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ TPEC โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ TPEC โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมจากผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอน ศึกษานิเทศ และบุคลากรในเขตพื้นที่การศึกษา ประชุมเพื่อกำหนดการอบรมแนวทางในการพัฒนาตามความต้องการของครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งแบ่งได้เป็น2รูปแบบหลักคือ เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการบริหารจัดการ และเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งกำหนดกรอบการวัดและประเมินผลที่ชัดเจน ดำเนินการพัฒนาเว็บไซต์และสื่อการอบรมในรูปแบบออนไลน์ มีการตรวจสอบความถูกต้องสมบูรณ์ของเนื้อหา ความเหมาะสมของการใช้งาน โดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ และปรับปรุงแก้ไขให้มีความสมบูรณ์พร้อมใช้ ขั้นตอนที่ 2 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในรูปแบบออนไลน์ Online Training ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 และเผยแพร่ทั่วประเทศ ประชาสัมพันธ์การเข้ารับการพัฒนาผ่านสื่อต่างๆ โดยให้ครูและบุคลากรเข้ารับการพัฒนาทักษะดิจิทัล ผ่านเว็บไซต์ อย่างน้อยคนละ 3 หลักสูตร ภายในระยะเวลาที่กำหนด สรุปผลการเข้ารับการพัฒนาของครูทั้งในและนอกเขตพื้นที่ และมอบเกียรติบัตรเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับโรงเรียนที่ส่งเสริมให้ครูพัฒนามากกว่า80%ขั้นตอนที่ 3 พัฒนาต้นแบบครูวิถีใหม่ Active Master Teacher ได้มีการพัฒนาครูในด้านการจัดการเรียนรู้ออนไลน์แบบ Active Learning อย่างเข้ม การออกแบบการเรียนรู้แบบผสมผสานที่ส่งเสริมการพัฒนาสมรรถนะของนักเรียนตามธรรมชาติวิชา โดยอาศัยหลักการจัดการเรียนรู้แบบ PBL PHBL ในการพัฒนานักเรียนและครูที่ผ่านการพัฒนานำความรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน จากกิจกรรมค้นหาต้นแบบครูวิถีใหม่ Active Master Teacher ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อคัดเลือกครูที่มีความรู้ ความสามารถ ในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมสมรรถนะของผู้เรียน จากกิจกรรมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ เทคนิควิธีการ และแนวทางการจัดการเรียนรู้ของต้นแบบครูวิถีใหม่ Active Master Teacher เพื่อสรุปรวบรวมเป็นสาระ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ เทคนิควิธีการ และแนวทางการจัดการเรียนรู้ของต้นแบบครูวิถีใหม่ Active Master Teacher เพื่อสรุปรวบรวมเป็นสารสนเทศ ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา KM Knowledge Management เผยแพร่ผลงานผ่านสื่อสังคมออนไลน์ของสำนักงานเขตพื้นที่ และสื่อภายนอก เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุน และให้กำลังใจแก่ครูที่มีผลงานโดดเด่น ขั้นตอนที่ 4 ขยายเครือข่ายที่เข้มแข็ง Teachers Network Active Smarter Teacher ร่วมกับศึกษานิเทศ เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยผสมผสานเทคโนโลยีดิจิทัลในสถานศึกษา ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยมีการเผยแพร่เทคนิค วิธีการสอน นวัตกรรมการสอน สู่สาธารณชนจนเป็นที่ประจักษ์ ระยะที่ 4 ประเมินแนวทางการพัฒนาทักษะดิจิทัล เป็นการประเมินและปรับปรุงแนวทางการพัฒนาทักษะดิจิทัล ให้มีประสิทธิภาพและขยายผลในวงกว้างต่อไป ผลการดำเนินงานในด้านความมีคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ได้พัฒนาแพลตฟอร์มการเรียนรู้ผ่านระบบดิจิทัล ซึ่งเป็นการส่งเสริมสถานศึกษานำเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เหมาะสม มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอน สถานศึกษามีต้นแบบครูวิถีใหม่ เป็นแกนนำในการสร้างเครือข่ายขยายผลการสอน ผสมผสานเทคโนโลยี เพื่อส่งต่อความรู้ และนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนตามศักยภาพและบริบทของตนเอง นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานหลักสูตร มีทักษะและคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 ผลการดำเนินงานในด้านความมีประโยชน์ ประโยชน์ต่อสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาตนเองจากการพัฒนาทักษะดิจิทัลสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยระบบออนไลน์ และนำไปใช้ในการบริหารจัดการและการจัดการเรียนการสอน ประโยชน์ต่อหน่วยงาน ศูนย์พัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ มีหลักสูตรการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ทันสมัยและครอบคลุม ประโยชน์ต่อชุมชน เป็นการสร้างโอกาส ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ทำให้ทุกคนเข้าถึงการศึกษาได้อย่างทั่วถึง และจากผลการประเมินโครงการ ได้มีผู้เข้ารับการพัฒนามากกว่า 30,000 คน จากหน่วยงานทางการศึกษาทุกสังกัดทั่วประเทศ ผลการดำเนินงานในด้านความคิดสร้างสรรค์ UBN4 TPIC เป็นนวัตกรรมที่ทันสมัย และตอบโจทย์การพัฒนาตามกรอบแนวทางการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลได้อย่างแท้จริง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลดการใช้ทรัพยากรในการอบรม ประหยัด สะดวก รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ จุดเด่นในการบริหารจัดการที่นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ ทำให้สามารถตอบสนองการพัฒนาประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 จากทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนั้น จะเห็นได้ว่า นวัตกรรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 มีความโดดเด่น ที่ควรค่าแก่การได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ประจำปี 2564